สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วิมานลอยเงินหนึ่งล้านวงเล็บหนึ่งล้านบาท ที่ผู้ใหญ่ใจบุญ จะให้ทนายไปช่วยคดีลุงพลบัดนี้ได้ลอยไปกับสายบุญแล้ว เนื่องจากปัญหาซับซ้อนในการจ้างทนายและผู้ใจบุญไม่ได้เคลียร์เรื่องทนายกับลุงก่อน แต่มาติดต่อกับทนายและคิดว่าเมื่อทนายตกลงค่อยไปพูดคุยกับลุง แต่ในเวลาเดียวกันเมื่อลุงไม่รู้จึงมีอีกสายติดต่อกับทนายตามข่าว ดังนั้นเงินดังกล่าวทนายจึงยังไม่ได้รับ และมีการพูดคุยกันในระหว่างกลุ่ม เอฟ ซี ว่าให้โยกเงินไปซื้อที่ดินถวายวัดแทน มีการทำพิธีบวงสรวงเมื่อวันที่สี่ธันวาคมวงเล็บไม่ใช่ห้าทนายผิดหลงไปเอง ส่วนที่ดินอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองยังไม่ได้โอนแต่อย่างใด ทำให้ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเข้าใจ ผิดเกี่ยวกับเงินจึงได้ไลฟ์สดว่าทนายได้เอาเงินไว้แล้ว และนำไปทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดวงเล็บ เป็นความผิดของทนายเพราะเขียนไม่ชัดเจน ไม่ใช่ความผิดยูทูบเบอร์เพราะเงินดังกล่าวยังไม่ได้โอนมาก็เกิดปัญหาเรื่องการจ้างทนายเสียก่อน จึงตัดปัญหาให้ผู้ใจบุญนำเงินไปซื้อที่ดินถวายวัดแทน ผู้ใจบุญท่านนี้เฝ้ามองทนายมานานตั้งแต่วันที่ทนายไปบ้านกกอกและเชื่อมั่นในตัวทนายแต่วันนี้วิมานลอยผ่านทนายไปแล้ว ซึ่งทนายไม่เสียใจแต่เสียดายเงินเพราะเวลานี้เป็นช่วงลำบากของทนายเกือบทั้งประเทศ เนื่องจากโควิด สิบเก้า ทนายอาจจะเป็นทนายโนเนมในสายตาของคนบางคนเพราะไม่ติดสื่อแต่ผ่านคดีสำคัญดังๆมามากปล้นฆ่าชิงทรัพย์วางเพลิงข่มขืน มรดกที่ดินมาเฟียและอั้งยี่ซ่องโจร เรียกว่าทนายประสบการณ์สูงไม่ใช่ทนายแก่อย่างที่คนบางคนชอบให้ร้ายกันเป็นทนายที่ประสบความสำเร็จที่ภูเก็ต ในดินแดนที่ค่าทนายสูงที่สุดในประเทศไทย คอยดูแลลูกน้องหลายพันคนที่ชอบก่อคดีประจำเรียกว่าฝรั่งเจอหน้าต้องยกมือไหว้ก่อนก็แล้วกัน ท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ลุงทุกคนจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านเชื่อว่าลุงพลไม่ผิด โดยเฉพาะป้าแตน ตกเป็นผู้ต้องหาได้อย่างไรทนายจะเฉลยนิดหน่อยก็เพราะ เมื่อลุงทำคนเดียวไม่ได้จึงหาเหตุดึงป้ามาเป็นผู้ต้องหา เพื่อให้เห็นว่าเมื่อทำคนเดียวไม่ได้ ก็ให้ทำสองคนผัวเมียเลย ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รักคนที่เขาไม่รักเรา ในวัยรุ่น ถ้าชายใดไปตกหลุมรักหญิง มักจะหัวปักหัวปรำ แทบเป็นแทบตาย ถ้าเขาไม่รักตอบ แต่เวลาผ่านไปจนอายุมากขึ้น ประสบการณ์ในการผิดหวังบ่อยครั้ง จนชินชาบางครั้ง หวนทวนไปถึงรักแรก กลับนึกดีใจที่ไม่ได้เป็นเนื้อคู่กัน เพราะปัจจุบันมันจะฟ้องอดีต การที่ลุงผิดหวังจากทนายหลายท่าน เป็นเรื่องปกติของการว่าจ้างทนาย วันนี้เมื่อปัญหาทนายจบไป แต่ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือ ทนายที่จะมาทำคดีให้ลุง ควรจะเป็นทนายแบบไหน ลุงจะเลือกเองหรือใครช่วยเลือก ใครจะเป็นคนออกค่าจ้างทนาย ลุงหรือคนหาทนาย เอาเงินมาจากไหน จำนวนเท่าใด เพราะของฟรีไม่มีในโลก ฟรีตอนแรกแต่อาจจะถูกตอดในตอนหลัง เพราะทนายต้องกินต้องใช้ ไม่มีทนายคนไหนเอาเงินส่วนตัวมาทำคดีให้แน่นอน ดังนั้นควรตกลงเรื่องการว่าจ้างให้แน่ชัด จำนวนเงิน จำนวนการแบ่งจ่าย จำนวนทนายที่เข้ามาทำคดี ถ้าทุกอย่างตกลงชัดเจน มีหนังสือทนายก็เบี้ยวไม่ได้ เพราะอาจถูกร้องเรียนถอนใบอนุญาตทนายความได้ ค่อยๆคิดให้ดี ฟังหลายๆฝ่าย อย่าไปฟังคนใกล้ตัวมากเกินไป อย่าไปฟังคนที่หวานเกินไป อย่าไปฟังคนที่บังคับเกินไป แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่นับถือให้ปรึกษาก่อนตัดสินใจ ไม่มีบทเรียนเรื่องทนายเป็นครั้งที่สามอีกแล้ว คราวนี้พลาดแล้วพลาดเลย ว่างๆจะมาเขียนให้ลึกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บริเวณบ้านสามหลังแท้จริงเกิดอะไรขึ้น หนังเรื่องนี้ยาวแต่จริงแล้วสั้นนิดเดียว ถ้าถอดสมการออกลุงรอดแน่นอน ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล จันทร์ที่ หก ธันวาคม หกสี่ กรุงเทพ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุดท้ายเรื่องทนาย เรื่องชัยพล ก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลายที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้สังคมเลย และไม่รู้จักทนายอาชีพเลย แต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอม ด่าว่ากระทบ กระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมอง เสื่อมเสีย ศักดิ์ศรี ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีการแบ่งเป็นทนายชื่อดัง ชื่อไม่ดัง ทนายส่วนกลาง ทนายภูธร เขาเรียนมาเหมือนกัน แค่อยู่ต่างที่กัน ผมอยากถามทนายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะดังหรือไม่ดัง ว่าพวกเราจะเป็นกันแบบนี้ ตามน้ำลายพวกบ้าๆหรือ สรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลย และที่สำคัญเพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆ ทนายที่ด่าดูถูกวิชาชีพตนเองก็คือคนที่ถมน้ำลายรดฟ้าสุดท้าย น้ำลายสิ่งเน่าเหม็นก็กลับมาหาตนเอง เหมือนคนที่ดูถูกตนเองตลอดชีวิตการเป็นทนาย ทนายดังคนไหนทำคดีไม่เคยแพ้บ้าง ยกมือขึ้น มันมีแพ้มีชนะขึ้นกับพยานหลักฐาน คุณธรรมของทนายและกึ๋นสิ่งที่เกิดขึ้น ดังไม่ดังออกสื่อบ่อยๆ สรุปเก่งแต่มีคุณธรรมไหม มันน่าเคารพที่ไหนกัน ผมว่าน่าขำที่สุดและน่าสมเพชมาก จริงไหมพี่น้อง ทนายทุกท่าน ทนายนะจ๊ะ ไม่ใช่เทวดา ปลอ ด้วยความเคารพในวิชาชีพ และทนายพี่น้องทุกท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น อย่างเช่นคนแรกนะครับ ใช่ครับ ผมก็บ่นมานานเหมือนกัน จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีใครสำนึกหรือออกมายืดอกรับผิดชอบเลย แม้แต่น้อย ยังจะดิ้นไปต่อ ส่งลูกกันไปตามลำดับ ไม่ละอายใจกันบ้าง หากรักกันจริงน่ะ มันก็แค่มารวมหัวกันแชร์ความคิดเห็น เสนอแนะแนวทางที่ดีให้แก่ลุงป้า แต่นี่มันมีผลประโยชน์ ยอดไลฟ์ ยอดวิว และหน้าตาเข้ามาร่วมด้วย ผลลัพธ์มันจึงออกมาอย่างที่เราได้รับรู้กันครับ สงสารก็แต่ลุงพูดได้คำเดียวเลยว่า แค่หายใจก็ยังผิดเลย ยิ่งไม่เปิดโอกาสให้ได้แสดงเหตุผลอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่ มิหนำซ้ำมีศึกเข้ามาประชิดตัวรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นรอบนอก รอบในที่อ่อนต่อแรง ยุ แรงเสี้ยม จนแตกเหล่าอีก ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลเรียกยูทูบเบอร์มาสอบถาม ใครโพสต์ อ้างปม ระดมเงิน ห้าถึงสิบ ล้านบาท จ้างทนายอนันต์ชัย จากกรณีที่ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความชื่อดัง เปิดใจไม่รับทำคดีให้กับลุงพลหรือชัยพลวิภา และสมพรหลาโพหรือป้าแตน เนื่องจากไม่ให้เกียรติ และไม่ให้ใจ ย้ำ หากติดต่อมาก็ไม่ทำให้อีก และทำคดีให้กับคนดีเท่านั้น ล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ลุงพลหรือชัยพลวิภาได้เรียกเหล่ายูทูบเบอร์มาสอบถามเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ได้โพสต์ถึงทนายความวงเล็บ ทนายอนันต์ชัยชัยเดช ว่าได้ค่าจ้างจำนวน ห้าถึงสิบ ล้านบาท ทำให้ทนายความไม่สามารถรับทำคดีลุงพลได้ นั้นจริงหรือไม่ ลุงพลนะครับได้กล่าวต่ออีกว่ากรณีทนายอนันต์ชัยชัยเดช ทนายความที่ไม่รับทำคดีในวันนี้ ทนายได้ออกมาแถลงว่าจะไม่รับทำคดีแล้ว ทางทนายได้ยกเรื่องราวต่างๆ เข้ามาบอกแค่ว่ายูทูบเบอร์ไปนำเสนอเรื่องเสียหาย ว่าได้รับค่าจ้าง ห้าถึงสิบ ล้านบาท จากนั้นลุงพลได้ถามยูทูบเบอร์ก็บอกว่าไม่มีใครพูด โดยก่อนหน้านี้ลุงพลยอมรับว่าได้ติดต่อไปจริง คุยกับทนายจริง โดยบอกว่าจะปรึกษากับทีมงานก่อน แล้วจะให้คำตอบ ลุงพลกล่าวต่ออีกว่าพยายามเช็คข่าว ตั้งแต่มีคนไปโพสต์ว่ามีการติดต่อทาบทามทนาย อจุด ทำให้ฮือฮาทั้งประเทศ ตนจึงรีบโทรไปหาจ่าเอ็มวงเล็บ เอ็ม ยู ไนน์ Channel ว่าเอาข่าวนี้มาจากไหน ใครเป็นคนพูด จ่าเอ็มบอกว่าเอามาจากโพสต์ เรื่องนี้มีแค่ทนายวิทย์ คุณนที ป้าแตน และตนเท่านั้นที่รู้ มีทนายติดต่อมาหลายคน แต่ก็ยังไม่รับ